เราอยู่ที่วัดลานนา ลำลูกกา คลองเก้า วันนี้เราจะมาบูรณะธรรมาสน์ ระบายสีแดงแล้ว ระบายสีเขียวแล้ว ระบายสี ยังไม่ได้ระบายสีเลย ต่อไปป๊าป๊าจะระบายสีเขียว
ตรงไหน
ตรงนั้นไง นี่คือธรรมาสน์ฝั่งที่ทำเกือบจะเสร็จแล้ว เชิญชม เหลือแต่ข้างบนยังไม่ได้ปิดทอง ทำไม เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ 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 ต้องทาสีแดง ต่อไป ต่อไปจะปิดทอง องค์เทวดาที่อยู่รอบธรรมาสน์เชิญชม ขั้นแรก หยิบทอง ขั้นที่สอง เปิดทอง โอ้ ผิดด้าน โอ้ ผิดด้านอีกแล้ว ขั้นที่3ปิดทองเล็งว่าจะปิดตรงไหน ขั้นที่4กดทองปูไต่ จบขั้นที่4แล้วขั้นที่5กดทอง มีเศษอย่างนี้ ให้เอา เศษทองมาติด เด็ดออกมาเลยก็ได้ โอ้ไม่ เมื่อปิดทองเสร็จแล้ว ก็จะทำการปัดทอง นะจ๊ะ
ยกมาเลย เอามือไว้ข้างใต้ หงายมือไว้ ทำงี้ แบมือ หงาย
บอกตั้งแต่แรกสิ
ทำไมเราต้องปัดทอง เพราะว่า
ทำให้ทองติดกับน้ำยา ได้ดีขึ้น หลังจากปิดทองกับปัดทองเสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ สวยไหม อ้อ ใครที่อยากมาปิดทองด้วย ก็ยินดียิ่ง ติดตามได้ในเพจเด็กซ่อมพระ อ้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย See you.
วันนี้ครับก็ทำการปิดทองไป สองด้านครึ่งครับ สองฝั่งครึ่งแล้วหรือ ฝั่งครึ่งก็จะปิด ทองข้างบนเสร็จนะครับ ส่วนข้างล่างก็เสร็จไปเยอะแล้วครับเสร็จไปส่วนใหญ่แล้วเหลืออีกหน่อยนึง แต่ฝั่งนี้อีกหน่อยนึงเอง เพิ่มสีแดงขาสีแดงแถวล่าง แถวที่แถวบนด้วยขาสีแดงนะครับ ก็จะปิดข้างบนอีกโอ้ น่าจะก่อนสงกรานต์แน่เลย